เจ้าอาวาสวัดคลองใหม่มอบเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในพื้นที่เขตยานนาวา เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 พระมหาวิสารเขมสจวาที เจ้าอาวาสวัดคลองใหม่ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ในโครงการวัดคลองใหม่ ปันสุขสู่ชุมชน แก่ประชาชนเขตยานนาวา เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 และสนองพระดำริ สมเด็จพระสังฆราช โดยมีนายอภิมุข ฉันทวานิช นายอมรเทพ เสตพราหมณ์ อดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร และนายสุทธิพงษ์เสมสูงเนิน นายกสมาคมพุทธบริษัท ส่งเสริมพระพุทธศาสนาร่วมในพิธี ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมพิธีปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด